สวัสดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องพ่อน้องแชนดี้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดซ่อนเนาะพี่น้อง หรือว่าเฮ็ดโต่งเนาะ โต่งปลาซิว โต่งปลาเข็งเนาะพี่น้อง ก็ก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเนาะ เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่พ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องแชนดี้ก็ <coughs> ฝากเนาะพี่น้อง ทั้งพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศเนาะ ฝนตกรินเดือน 9 เดือน 10 บ้านเฮาเนาะ บ้านนอกของนา ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงเช้าเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมกันพี่น้อง ฝนตกริน เดี๋ยวจะพาลงไปเฮ็ดอยู่หว่างเก่าแล้วพี่น้อง คลิปเคยเอาลงไปปีที่แล้วนี่เนาะ ปูปลานาน้ำ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บ้านนอกของนาเฮา หากินแบบธรรมชาติเนาะ โอ้ ฝนตกรินเด้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวพามาเฮ็ดโต่งอยู่หว่างเก่านี่แหละเนาะ เฮ็ดอยู่หว่างเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปลาซิวเนาะ ปลาซิวเป็นแผ่น เฮ็ดอยู่หว่างเก่า แล้วก็ข้าวดอนี่สุกเบิดแล้วเนาะ ฝนตกบัดนี้ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิแนวใดเนาะ เดี๋ยวพาวโต่ง เอาพาวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน <laughs> นี่อุปกรณ์ของเฮาเนาะ นี่พี่น้อง จบเรียบร้อยเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเฮ็ดเนาะ เพราะว่ามันฝนตกรินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพามายามพี่น้อง เดี๋ยวพามายามเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะพาถ่ายเบิ่งทุ่งนาเนาะ กะกล้องกะขออนุญาตนะพี่น้อง พกพาแบบสะดวกแต่สั่น <laughs> ข้าวกะหว่างสุกกะสุกเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อเนาะ ฮวงข้าวเนาะ มันคาฮ่องน้อยๆ นี่ก็เลยบ่ได้ข้ามไป ฮ่องน้ำไหลลงไปใส่ตัวนั้นแหละพี่น้อง นี่ก็น้ำท่วม พุ้นนะพี่น้อง เห็นบ่ ปลาค่อน้อย พี่น้องคือจะบ่เห็นเนาะ มันน้อยอีหลีเนาะ อีกจัก 2-3 ชั่วโมงจั่งมายาม น้ำก็ท่วมทางมาเด้พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเนาะ ปลาซิวมีแต่โตใหญ่ๆ นะ โอ้ย ลงไปถืกให้แหน่กว่า พอได้เอาะตอนเช้า เอาะใส่ผักขะแยงหอมๆ หมากพริกสดเนาะ เล่นเบิดมื้อเลยบัดนี้ กะปอกกะปูบ้านเฮากะเนาะพี่น้อง ธรรมชาติยังมีพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ น้ำห้วยก็เต็มฝั่งแล้ว เป็นได ได้บ่ ย่อนะแม่ ปลานำไฮ่นาเด้หลายอยู่ โอ้ย ได้ปลาเข็งหว่าง 10 กว่าโตนี่แหละ หากะเฮ็ดมื้อเช้านี่นะ โต่ง เฮ็ดโต่งน้อยๆ อันเฮ็ด มันเล่นน้ำมาแล้ว มันบ่ได้ลง ยังบ่ได้ลงดอก นี่มันก็เพียงแอวแล้วแหละพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มีโอกาสล้มเลยพุ้นนะ เพียงแอวเลยพี่น้องเอ้ย กำลังมาแล้ววะนี่ มันมาเรื่อยๆ เนาะ น้ำมาเรื่อยๆ เนาะ ไปทางใดล่ะ เลิกแน่ลุย พຽงแอวเลย พุ้นนะ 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 เป็นจั่งใดโต่งอะ ได้อยู่บ่ โต่งเจ้าได้ โต่งน้ำท่วมได้อยู่บ่ <laughs> อ้ายคือบ่เอาขึ้นล้อน้ำ ลอยน้ำนะ ฮะ บักแพนด้า พอได้เอาะไปเนาะพี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละ ยามประมาณหว่าง 2 ชั่วโมง ซ่อนน้อย ก่อนอื่นคลิปพ่อน้องแชนดี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่พ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้อง นี่ไปแล้วพี่น้อง สวัสดี สบายดี